สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด อดีตกกต.จวกประธานสวไร้วุฒิภาวะ ขู่ข้อเสนอบิ๊กตู่ลาออกเปิดช่องปฏิวัตินายสมชัยศรีสุทธิยากร อดีตกรรมการการเลือกตั้ง หรืออดีตกกต.แสดงความคิดเห็นหลังนายพรเพชรวิชิตชลชัย ประธานวุฒิสภา ให้สัมภาษณ์ตอนหนึ่งว่า การยื่นข้อเสนอของกลุ่มคณะราษฎร ให้บิ๊กตู่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีลาออก อาจเป็นช่องให้มีการปฏิวัติว่า ขนาดประธานวุฒิสภายังไร้วุฒิภาวะพรเพชรวิชิตชลชัย ประธานวุฒิสภา ให้สัมภาษณ์กล่าวถึงข้อเรียกร้อง ให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี ลาออกภายในสามวัน ของกลุ่มคณะราษฎรว่า หากนายกรัฐมนตรีทำตามที่กลุ่มดังกล่าวต้องการ คือลาออกภายในสามวัน อาจเป็นไปไม่ได้ เนื่องจากว่าการออกจากตำแหน่งใดๆ มีขั้นตอนปฏิบัติตามกฎหมาย รวมถึงหากว่านำข้อเรียกร้องของกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งมาดำเนินการ อาจเป็นการเปิดช่องให้มีการใช้อำนาจนอกกฎหมาย และท้ายที่สุดจะนำไปสู่การปฏิวัติได้ จากข่าว ยี่สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หนึ่ง การลาออกไม่มีขั้นตอนอะไรตามกฎหมาย หากลา ก็กราบบังคมทูล ลาออกจากตำแหน่งได้ทันที รองนายกคนที่หนึ่ง หรือรองนายกที่ครม.มอบหมาย ก็รักษาการไปจนมีนายกรัฐมนตรีคนใหม่ สอง รัฐสภาก็จัดประชุมกัน เพื่อลงมติเลือกนายกรัฐมนตรีคนใหม่ โดยใช้เสียงมากกว่ากึ่งหนึ่งของรัฐสภา ตามบทเฉพาะกาลมาตรา สองเจ็ดสอง สาม ไม่เห็นประเด็นใดว่าจะเป็นการเปิดช่องให้รัฐประหาร สี่ การชี้ช่องให้เกิดรัฐประหารดังกล่าว แสดงให้เห็นถึงจิตใจที่ใฝ่รัฐประหารของผู้เป็นประธานวุฒิสภา และการกล่าวถึงขั้นตอนอันสับสนต่อประชาชน ชี้ให้เห็นการขาดวุฒิภาวะอย่างแรงของผู้เป็นประธานวุฒิสภา เปิดวิสามัญแล้วไงต่อ ครม.เห็นชอบให้มีประชุมวิสามัญจันทร์อังคาร ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ประชุมสองวันให้ถึงตีหนึ่ง ได้วันละ สิบห้า ชั่วโมง สองวันได้ สามสิบ ชั่วโมง เขาก็จะแบ่งโควต้ากันพูด สสฝ่ายค้าน แปด ชั่วโมง สสฝ่ายรัฐบาล แปด ชั่วโมง สว แปด ชั่วโมง แบ่งให้ครม.ตอบสัก หก ชั่วโมง อภิปรายเสร็จไม่มีการลงมติ เลิกแล้วกันไป เรื่องแก้รัฐธรรมนูญยังไม่ได้เป็นวาระเข้าพิจารณา ให้ไปรอสมัยสามัญวันที่หนึ่งพฤศจิกายนอีกที เปิดทีวีก็จะเห็นโวหารฝีปากของแต่ละฝ่ายแบบชี้หน้าด่ากันในอดีต ส่วนสวไม่แคล้วจะแสดงความสามารถพิเศษ พูดให้สถานการณ์ร้อนขึ้นได้อีก ไม่ต้องห่วงว่าเด็กๆจะมาล้อมสภาหรอก เพราะเขาไม่เห็นว่าจะแก้อะไรได้ แต่เปิดดีแล้ว ดีกว่าไม่เปิดครับ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ